โช้ค strut H-Drive เฮ้ยแป๊บนึง เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวตัดใหม่นะ Euro Spec ในค่าย H-Drive ตัวนี้จะใส่ในรถรุ่น E หกสิบ นะครับ โช้คหน้านะครับ ตัวนี้เป็นระบบ monotube นะครับ ปรับ สามสิบสอง ระดับนะครับ ประกัน สอง ปี รูปแบบสปริงเป็นในรูปแบบสปริงของ Progressive นะครับ หรือที่เรียกภาษาช่างสปริงทรงก้นหอยนะครับ ค่า K เนี่ย หก เค นะครับ ความยาวให้มาที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตัวเนี้ยจะต้องใช้อุปกรณ์เบ้าเดิมที่ติดมากับรถนะครับผม เราถอดโช้คเก่ามานะครับ แล้วก็ถอดอุปกรณ์เบ้ามาใส่โช้คตัวนี้ ส่วนโช้คหลังสปริงทรงหลอด สี่จุดห้า เค นะครับ ให้มาที่ สองร้อยห้าสิบ เขามีเบ้ามาให้จากทางบริษัทเลยนะครับ ไม่ต้องใช้เบ้าเก่านะครับ เป็นระบบสไลด์กระบอกเหมือนกันทั้งหน้าและหลังนะครับ ทรงรถจะเป็นไง feeling ในการขับจะเป็นไงครับ เดี๋ยวไปชมกันเลย E หกสิบ ก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าอยากจะได้ feeling ที่มันเกาะถนนนิดนึง ผมก็จะปรับค่าโช้คอยู่ที่หน้า ยี่สิบสอง หลัง ยี่สิบ นะครับผม ขี่ด้วยความเร็วเนี่ย ก็จะได้ feel ที่มันตึงๆนิดนึงเกาะถนน ส่วนเรื่องทรงก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็ติดต่อช่องทางเพจด้านล่างนี้ได้เลย ครับผม